โทษนะครับ เอ่อผู้ช่วยช่างภาพเขาไปไหนแล้วครับ
เอ่อ ไม่เห็นเลยครับ
อ๋อ
เห็นอยู่แถวๆคาเฟ่ด้านนอกนะคะ สวัสดีค่ะ คุณจารน ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ ถ้ามีเนี่ยแจ้งดิฉันได้เลยนะคะ
เอ่อคุณ
ดิฉันโสภาวรรณค่ะ เป็นหัวหน้าฝ่าย เอ อี ของบริษัทคุณนนที พอดีดิฉันเพิ่งเข้ามาดูแลรับผิดชอบโปรเจกต์นี้แทน เอ อี คนเก่านะคะ
อ๋อไม่น่าล่ะครับผมถึงไม่เคยเจอคุณมาก่อนเลย
ตกลงว่าคุณจรนจะหาผู้ช่วยช่างภาพใช่ไหมคะ เดี๋ยววุ้นเนี่ยออกไปตามให้เลย
เออไม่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 ครับ คือคือผมเดินมาดูที่หน้าหน้าเซตแล้วครับแล้วก็ทั้งตากล้องแล้วก็ผู้ช่วยหายไปหมดเลยผมก็เลยอยากรู้ว่าอย่างนี้เมื่อไหร่เราจะได้เริ่มทำงานกันต่อครับ แทท แททเป็นยังไงบ้างอะ
ไม่เจ็บค่ะไม่เป็นไร
ผมก็แค่ถามดูว่าคุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ก็บอกว่าไม่เจ็บก็คือไม่เจ็บไงคะคุณจารน
ที่ผมถามคุณเนี่ย เพราะว่าผมอยากรับผิดชอบที่ทำให้คุณเจ็บ
ไม่ต้องรับผิดชอบหรอกค่ะ โดนแค่เนี้ย มันไม่ทำให้ฉันรู้สึกอะไรหรอก
เออ แต่ ถ้าหลังจากนี้คุณมีอาการอะไรหรือว่าเจ็บตรงไหนคุณก็ ไปหาหมอ แล้วก็ ส่งบิลมาเก็บที่ผมก็ได้นะ อย่าเอาแต่บอกว่าไม่เป็นอะไรเหมือนเมื่อก่อน
ตอนเนี้ย ถ้าฉันบอกว่าเจ็บก็คือเจ็บ แต่ถ้าไม่เจ็บก็คือไม่เจ็บ เมื่อก่อนกับตอนนี้ มันไม่เหมือนกันแล้วค่ะ คุณจารน
บอกตัวเองเอาไว้จะไม่แพ้ให้โชคชะตา กี่รอยน้ำตาที่รินและไหลกี่พายุร้ายที่พัดเข้ามาช่วงชีวิตหนึ่งที่มันอ่อนล้า ไม่นานคงผ่านพ้นไปบอกกับหัวใจว่าต้องไม่แพ้บอกตัวฉันเองว่าฉันยังไหว จะเจ็บและช้ำเท่าไร จะรอวันที่ฟ้าเป็นใจ ต้องมีสักวัน